จากคลิปที่แล้วเนี่ยที่เราสั่งเสื้อเกราะจาก TikTok Shop ผมก็เลยลองมา search ดูใน Shopee ครับ มันจะจริงได้จริงไหมเสื้อเกราะ Shopee เนี่ย
จัดไป
ปัง
ไม่เข้าครับ
ไม่เข้ากันได้เฉย
กันได้
เดี๋ยวทดสอบเลยครับ ผมจะเป็นหุ่นนะครับ พบกับเราเหมือนเดิมครับ รายการดม XKT ครับผมดำครับ
พี่ต่อครับ
พี่ต่อครับ จากคลิปที่แล้วเนี่ยที่เราสั่งเสื้อเกราะจาก TikTok Shop คือแบบ โอ้โห
อันนั้นนับด้วยเหรออันนั้นพี่ไม่นับนะอันนั้นพี่ไม่นับไม่ถือว่าเป็นการสั่งมานะอันนั้นพลาดโดนเขาต้ม
<laughs> มันแบบ <laughs> โห คือแบบโดนหลอกแบบ <laughs> ผมก็เลยลองมา search ดูใน Shopee ครับ มันมีจริงๆ แล้วมีแบบเป็นแผ่นเหล็กอย่างนี้เลยครับ มันจริงอะครับ
แผ่นเกาะเริ่มจากอย่างนี้ก่อนนะโดยข้อกฎหมายเนี่ยเสื้อกันกระสุนเนี่ยถือเป็นยุทธภัณฑ์ถ้าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ไม่ได้เป็นนู่นเป็นนี่ถือว่าผิดนะครับ
อืม
แม้กระทั่งตัวเจ้าหน้าที่เองบางทีก็ยังต้องขออนุญาตนะครับเจ้าหน้าที่ที่มีความจำเป็นต้องใช้เนี่ยบางทีเนี่ยก็เลือกที่จะมาใช้ใน
อืม
Shopee แบบนี้เหมือนกันเพราะว่ามันถูกนะครับต้องบอกงี้
อืม อะไรนะ
ราคามันถูก
นักรบ Lazada อย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ยแต่
นักรบ Lazada แต่ต้อง
มันเป็นนักรบ Lazada ที่แบบมีแผ่นเกราะนะพี่6 มิลลิเมตรเลยูนะ
ถ กทีนี้เนี่ยเราถึงต้องมาดูกันไงว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงนะครับในหนึ่งก็เป็นการป้องปรามกันด้วยว่าปล่อยให้มันมาอยู่ในนี้ได้ยังไงอีกในหนึ่งก็คือมันสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่า
โอเคครับงั้นผมลองสั่งเลยนะพี่สั่ง รุ่นที่หนาที่สุดแล้วก็สั่งตัวเสื้อเวสไปด้วย
เวสมาได้
โอเคแล้วเดี๋ยวลองมาทดสอบดูว่ามันจะจริงได้จริงไหมเสื้อเกราะ Shopee เนี่ย
ได้ ต้มโอ้โห
โอเคครับมาแล้ววิหนัก
มีน้ำหนักนะไม่เหมือนเที่ยวที่แล้ว
มี ไม่เหมือนที่เลย <laughs> ไม่เอาแบบเบาๆนะ
เที่ยวที่แล้วมันวิ่ง
มาเป็นซองไม่เอานะ ทั้งหมดนี้ประมาณ 1,000 กว่าบาท 1,700 บาท
จริงเหรอ
1,700 นะพี่แต่ว่าตัวแผ่นเกราะ
ไหน
1,200 ส่วนในตัวเสื้อที่เป็นผ้าประมาณ 500นี่ครับเขาเขียนว่าขอรับรองว่าไม่มีสิ่งผิดกฎหมาย
อ่า อืม ใช่ครับขอรับรองว่าแม่งไม่ถูกกฎหมาย
<laughs> เฮ้ยแต่ผมในมุมมองของคนทั่วไปก็เสื้อเกราะทำไมต้องผิดกฎหมายด้วยพี่
มันก็เรียกว่าผิดนะเพราะว่าเขาเอาไว้ให้เจ้าหน้าที่ใช้ชีวิตเรามีความจำเป็นอะไรก็ต้องใช้
อืม
นอกจากว่าเราจะเจอกฎหมายว่ายาบ้า5เม็ดแล้ว
อืม <laughs>
ถูกกฎหมายเราก็จะเจอคนบ้าเยอะๆ
อืม
เราอาจจะมีความจำเป็นจะต้องแก้กฎหมายให้เรามีเสื้อเกราะกันกระสุนได้
ก็ต้องใส่ไปเดินสยามหน่อย
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะถูกไอ้พวกนี้ยิงหรืออะไรยิง
ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยว่า เสื้อเกราะ Shopee จะเป็นไง
ทีนี้ดูจาก Shopee ดูกันว่าเป็นไง
เฮ้ย มาเป็นเสื้อเกราะเลยพี่ เฮ้ย อันนี้คือมีเป็นเสื้อเวสนะครับ
ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะไอ้อย่างเงี้ย งาน BB สวยกว่าดีกว่าด้วยงาน BB ดีกว่า
อ๋องาน BB งาน BB กันดีกว่าแต่อันนี้คืออะไรครับ
ใช่ครับ เหมือนกันวัสดุพวกนี้เนี่ยผ้าสังเคราะห์แต่ว่าด้วยดูจากตัวเนื้อมันเนี่ยมันบางมากพวกทางทหารเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะดูพวกข้อต่อพวกนี้มันจะต้องดี
ต้องดีกว่านี้
ใช่ครับมันจะต้องดีกว่านี้เนื้อมันจะต้องหนากว่านี้เพราะไม่แปลก
เฮ้ยพี่ แต่มันมีอันนี้มาด้วยครับ วัสดุปริศนา หนักมาก
อือฮึ
เฮ้ย
อือฮึ
นี่ครับผม
อ๋อ
นี่มันเป็นแบบว่าเหมือนเป็นแผ่นเหล็กป่ะครับที่เอาไว้ใส่ข้างในป่ะ
มันก็คือเหล็กอะทนอยู่แล้วแต่มันจะต้องแลกมากับน้ำหนักแผ่นนี้เนี่ยที่มึงเอาออกมาให้มันก็จะมีข้างหน้าอย่างเดียวแล้วเขาก็ยิงข้างหลังมึงนะ
อืม อ๋อ อ๋ออ๋อมันต้องสั่งสองแผ่นผมสั่งมาแผ่นเดียวเอง
<laughs> จริงๆมันจะต้องสองอันไงน้องอ่ะฮะเพราะไม่งั้นน้องหันหลังเขาก็ยิงน้องนะ
อ๋อ โอ้คือในมุมคนธรรมดานะครับคือสั่งมาเห็นปุ๊บ
อ่ะฮะ
รู้สึกว้าวเลยอะเหมือนมันจะกันได้อะไรเงี้ยแต่ในมุมคนที่อยู่ในวงการปืนรู้สึกไงบ้างครับ
แววแวว
<laughs> เอาอีกแล้วเหรอครับ <laughs> เอาอีกแล้วเหรอ
ข้อเท็จจริงเนี่ยเสื้อกันกระสุนเนี่ยมันจะไม่ได้เน้นเอาแข็งมาสู้กับแข็ง
อืม
เพราะแข็งมาสู้กับแข็งเนี่ยปลายทางคุณเจอแข็งกว่าเร็วกว่าคุณก็แพ้
ก็ทะลุ
แล้วคุณก็ต้องแลกมากับน้ำหนักโดยทฤษฎีที่เขาพยายามจะทำกันก็คือ
อ๋อ
จะมีวัสดุแปลกๆซึ่งล่าสุดที่เห็นเนี่ยเป็นเจลน้ำหนักได้เบาที่พี่ทดสอบนะอันนั้นน่ะดีเสื้อสูทแบบที่ในหนังจอห์นวิกเนี่ยมีจริงนะ
อืม มีจริง
มีจริงมีจริงมีจริงส่วนอันเนี้ยมันเป็นวัสดุพื้นบ้านถ้าเราย้อนกลับไปแม่งก็ไม่ต่างอะไรกับเกาะรบกันสมัยก่อนที่มันเป็นเหล็ก
อืม อืม อันนี้ใส่ไงครับเดี๋ยวผมใส่แล้วผมยิงทดสอบเลยนะ
ได้ พี่เขาเป็นคนยิงนะ
<laughs> พี่ ดูทรงพี่ไม่น่าจะยิงตรงแผ่นเหล็กอะ
<laughs>
อันนี้เป็นเพราะเสื้อมันเล็กหรือว่าอะไรครับ
หรือเราอ้วนวะ
<laughs> มันเป็นอย่างนี้นะครับ
<laughs> เห็นไหมโอ้สลิมมากเลย
ใส่อย่างนี้ครับ <laughs> โอ้ย หายใจไม่ออกเลยอะ เอออันนี้กันมีดได้แน่นอนไม่ต้องสืบครับ
ใช่ใช่ลองแทงได้ไหม
คือแข็งมาก อุ้ยอย่าเลย <laughs> เดี๋ยวมันจะสลับไปตรงนี้ เพื่อมันจะสลับไปตรงนี้ เสื้อเกราะของทหารเนี่ยตำรวจก็คือจะมีแผ่นเหล็กอยู่ข้างใน
เป็นเกาะจริงๆอ่ะไม่จำเป็นต้องมี
อืม
มันหนามาเลยสวยๆเลยดีๆเลย
อ๋อไม่ต้องสอดใส่
ดูไหมดูไหมดีนะเว้ยนะฮะ
อ๋อก็ดีนะครับเอามาเปรียบเทียบของจริงเลยก็ดีนะ
โดยหลักการเนี่ยเสื้อเกราะกันกระสุนมันจะมีแบ่งเป็นเลเวลนะครับเลเวล3 3 plus เลเวล4เนี่ยมันจะลอยน้ำได้ด้วย
แต่อันนี้คือกันระดับไหนครับ
เลเวล3ก็กัน5 6
กันปืนเล็กยาวปืนไรเฟิลครับ
ปืนไรเฟิลหมายถึงว่า M16 กันได้เลยเหรอครับ
ใช่
โอ้ของ Shopee เนี่ยแผ่นเดียวหนักกว่าของจริง2แผ่นอีกนะ
คนออกแบบน่าจะออกแบบจากแพมเพิร์สนะ
แพมเพิร์ด <laughs> อ๋อเบาสบาย
<laughs> บอกสบาย
เบาสบายครับ อ๋อเออแล้วแผ่นของจริงคือทำมาจากอะไรครับ
เทคโนโลยีของแต่ละคนบางคนเป็นเซรามิกบางคนเป็นเจลเป็นเคฟลาเป็นคนอันนี้แล้วแต่เลยว่ามันเป็นสิทธิบัตรของใครเอกลักษณ์ของใครเราไม่สามารถตอบได้เพราะตอนนี้ถ้าผ่าออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเจ๊งครับจ่ายตังค์ไหมเดี๋ยวผ่าให้ดู
อืม อืม <laughs> เท่าไหร่ครับตอนนี้อย่างถ้าสมมติว่า
ตัวนี้ขี้หมูขี้หมาก็ต้องมีสัก
อยากรู้ราคา
40,000 นะเนาะ
โอ้เอาไปจำนำได้ไหมครับอันนี้
ต้องมีนะฮะ ลองดูนะ
<laughs> มีดตัดไม่ขาดไหมเมื่อกี้
ขาด
ขอดูได้ไหมครับกรรไกร
แต่ส่วนใหญ่ปัจจุบันเนี่ยเอาไว้ตัดถุงเล
เหมือน อ๋อผมเคยเห็นมันจะเป็นกรรไกรที่หัวมนอ๋ออย่างนี้
เจอแผลปุ๊บแล้วก็แทงแล้วก็ลูดขึ้นไป
ตัดเลย เป็นกรรไกรที่เอาไว้สำหรับใช้ตัด
แล้วเราก็ขันห้ามเลือด
คุณครับ
เดี๋ยวทดสอบเลยครับผมจะไปเป็นแบบให้ผมจะเป็นหุ่นนะครับ เดี๋ยวเราจะยิงด้วยกระสุนทุกรูปแบบนะครับที่ใช้ในประเทศไทยเป็นหลักๆเหมือนเดิม
จะมี 22 ไล่จาก
.22
22 นะครับ 9 มม 45 แล้วก็ลูกซองนะครับ เท่าที่เห็นเป้าก็จะอยู่ตรงนู้นเลย เดี๋ยวเราจะได้เห็นพร้อมๆกัน เริ่มไหม
เริ่มครับผม โอ้ คือเหมือนแบบ เป็นวงๆนะ เดี๋ยวผมเปิดดูก่อน รอดครับ
รอดนะ
ไม่มีรอยอะไรเลย เอาแผ่นเหล็กออกมาดู ไม่ค่อยบุบนะครับ
อ่าฮะ
สบายเลย พี่แปลกใจไหมครับว่ามัน.22มันกันได้
นะฮะ ไม่แปลกใจครับ เพราะว่าเหล็กหนาขนาดประมาณสัก3 มิลเนี่ยยังไงเขาก็ทนได้อยู่แล้ว
โอ้
นะฮะแต่ว่า
6 มิลพี่6 มิลผมสั่ง6 มิลมา
6 มิลอ่ะทำไมมันดูเหมือน3 มิลวะไม่เป็นไร6 มิล6 มิลก็6 มิล6 มิล
6 มิลก็6 มิล
ได้มันอาจจะโกงแล้วนิดหน่อยไม่เป็นไรอ่ะลุยกระสุนขนาดที่2
โอเค ปัง
โห
โอ้ ดูซิว่าหุ่นเป็นยังไง รอด รอดครับผม
หัวอยู่นี่ครับหัวอยู่นี่
แบนเหมือนเดิมเลย
ใช่
แล้วก็แผ่นเหล็กดูไม่บุบไม่อะไรนะครับ สรุป9 มม.
9 มม.ไม่เข้าครับ
ไม่เข้ากันได้เฉย
กันได้นะฮะแล้วก็
เฮ้ย
แรงปะทะไม่พอที่จะทำให้หุ่นล้มซะด้วยซ้ำ
โอ้
ถือว่า มันก็ทำงานในรูปแบบของมันได้ดีนะฮะโอเคเลย
เดี๋ยวลุยต่อที่.45 มังหุ่นล้มเลย โอ้อุ๊ยขาดเลยพี่ไอ้พวกอะไรพวกเนี้ย
จีนนะ
ไม่เข้าครับ ไม่บุบเลยนะพี่
ไม่บุบไม่บุบ
ไม่บุบไม่อะไรเลยอะ
เหมือนที่เราบอกกระสุนความเร็วต่ำส่วนใหญ่รอดหมด
ครับ
ทีเนี้ยเราจะต้องมาดูกระสุนความเร็วสูงละ
ความเร็วสูงก็คืออาวุธสงครามเลยใช่ไหมครับ คือ โอ้โหไม่เหลืออะไรเลยครับ กันมาได้ทั้งหมดแต่มาจบที่ 5.56 ข้างในครับนี่เลยโบเลยครับ
นี่ขนาดตัวนี้มันเล่นกล้ามนะฟิตขนาดนี้นะมันยังเข้าเลย
<laughs>
2 นัดต่อเนื่อง
จัดไป
ปัง สบายดีไหม ปึ๊บโอ้โห
นี่คือมันขึ้นสูง
อ๋ออันนี้
มันก็เลยเหินเข้า
คือไม่โดนเกาะนะครับ
แต่ตัวที่มันโดนเนี่ยมันเป็นยังไงไหนดูซิ เอาอยู่นะ
อ๋อด้านหลังนี่เป็นกระสุนที่ออก ดูแล้วเป็นไงพี่
พี่ว่าจุกอะเอา
จุกไม่จุกก็หุ่นก็ล้มไปอ่ะสองทีอ่ะ
หลักๆก็ประมาณนี้เนาะมันได้ที่ระดับหนึ่งกับราคาขนาดนี้
ส่วนใครอยากยิงอันนี้นะเรายังเก็บไว้ที่นี่นะครับสมัครกิจกรรม DOM x KHT
ฮะ
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะลองยิงปืนสักครั้งในชีวิตและเห็นว่าทักษะการยิงปืนจะมีประโยชน์กับคุณในวันใดวันหนึ่งในอนาคต ผมเองนะครับในวัยเด็กก็อยากจะลองยิงปืนอยากศึกษาเรื่องปืนแต่ไม่มีงบเพราะว่าถ้าหากจะลองยิงปืนจนครบทุกชนิดด้วยตัวเองเนี่ยคุณอาจจะต้องใช้เงินหลักหมื่นยังไม่รวมราคาปืนอีกหลักแสนนะครับผมจึงร่วมกับพี่ต่อ KHT จัดกิจกรรมให้พี่ๆน้องๆได้ลองยิงปืนขั้นพื้นฐานพร้อมกับสร้างจิตสำนึกที่ดีในเรื่องปืนฟรีปืนฟรีกระสุนฟรีใบประกาศในราคาเพียง 2,990 สแกน QR Code หรือรายละเอียดใต้คลิปเลยครับ
ซากอันนี้ก็เอาไปเคลมกับ Lazada ก็แล้วกันนะฮะนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้จบประมาณนี้เนาะ
โอเค เอามา ครับผมขอบคุณมากครับผมพี่ต่อ
นะฮะ ขอบคุณไอ้เจ้านั้นด้วยนะนะฮะที่มารับลูกกระสุนแทนเรา
ครับผม ขอบคุณมาก
นะฮะ เจอกันคลิปต่อไปนะ